ทีนี้คำว่าเมตตา คำว่าเมตตากรุณามุทิตาเบกขานะ หยิบเอามาเฉพาะคำว่าเมตตา ในภาษาคนธรรมดาก็คือรักใคร่เอ็นดูเอ็นดู มีความเป็นมิตร ในความหมายคนภาษาคนมันมีตัวตน มีตัวตนผู้เอ็นดูและผู้ถูกเอ็นดู พระเมตตาในภาษาคนจำกัดอยู่ทางนี้มีตัวตนฝ่ายหนึ่งเอ็นดูฝ่ายหนึ่งถูกเอ็นดู แต่ถ้าเมตตาในภาษาธรรมะอันสูงสุด มันเกิดขึ้นเป็นอัตโนมัติเมื่อหมดตัวตน เมื่อหมดความรู้สึกว่าเป็นตัวเป็นตน มันก็ยอมรับสิ่งทั้งปวงเข้ามา โดยไม่มีการแยกเป็นตัวตน ตัวเขาตัวเรานั่นมันไม่มี หมดความเห็นแก่ตนเมื่อไรนั่นจึงจะเกิดเมตตาอันแท้จริง อย่ามัวงมโง่กันอยู่นักเลย เมตตาแท้จริงมันจะมีแต่เมื่อหมดตัวตนนั่นหมดความคิดเป็นตัวตนเป็นตัวกูเป็นของกู ถ้ามันยังมีความคิดเป็นตัวตนเป็นตัวกูของกูมันยังมีเมตตาในภาษาคนภาษาชาวบ้าน ที่รักที่เมตตากันนะ มันต้องมีตัวตนของผู้รักและของผู้ถูกรักถ้ามันไม่มีตัวตนแล้วมันจะไม่มีความรักชนิดนี้มันมี ความรักของธรรมะ คือเป็นตัวเดียวกันหมดเลย ถ้ามันแบ่งเป็นตัวกูตัวกูตัวตนตัวตนมันก็เป็นหลายหลายตัวแล้วมันก็ทะเลาะกัน ถ้ามันไม่มีตัวไม่มีการแบ่งออกเป็นตัวตัวมันก็เป็นตัวเดียวกันหมดนั่นแหละคือเมตตาแท้จริงเมตตาสูงสุด เมตตาในระดับอสังขตะ